เนื่องในศุภดิถีขึ้นปีใหม่ ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ กระผมในนามของคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ตลอดจนพนักงาน ขอขอบคุณพี่น้องชาวนครรังสิตทุกท่าน ที่มีความรักในท้องถิ่นแห่งนี้ กระผมรู้สึกดีใจที่ได้เห็นคนรังสิตรักกัน ให้ความร่วมมือช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ทั้งยังให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของเทศบาลด้วยดีเสมอมา การบริหารงานเทศบาลนครรังสิตในนามของกระผม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ได้ดำเนินการตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ทั้งเจ็ดด้าน คือ การเมือง การบริหาร โครงสร้างพื้นฐาน การส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรมจารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น การจัดระเบียบชุมชนสังคม และการรักษาความสงบเรียบร้อย การวางแผนการลงทุน การท่องเที่ยวอย่างเต็มกำลัง และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ อันนำมาซึ่งรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ หลากหลายรางวัล ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากระผมสำนึกและตระหนักเสมอว่ากระผมพร้อมด้วยทีมงานคณะผู้บริหาร มีหน้าที่ต้องให้บริการประชาชนในทุกด้าน และร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นของเรา ให้ก้าวหน้าอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด กระผมพร้อมที่จะทุ่มเทพลังกาย พลังใจ ในการทำงานเพื่อมุ่งเน้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะผลักดันให้เทศบาลนครรังสิตก้าวข้ามวัฒนธรรมราชการท้องถิ่นแบบเดิม ไปสู่การให้บริการแบบสากล โดยยึดหลักความพึงพอใจของประชาชน และความถูกต้องโปร่งใส ตามหลักธรรมาภิบาล สามารถตรวจสอบได้ พร้อมรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ปัญหา และเรื่องร้องเรียนต่างๆ จากทุกภาคส่วน เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาต่อยอดสู่การปฏิบัติ ที่สามารถตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริง เราจะก้าวเดินไปข้างหน้าสู่จุดมุ่งหมายเดียวกัน ดังวิสัยทัศน์ของเทศบาลนครรังสิตที่ว่า นครรังสิตเป็นนครแห่งคุณภาพชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในศุภดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี้ กระผมพร้อมด้วยทีมงานคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ตลอดจนพนักงาน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธราชธรรมาภิบาลนครรังสิต และขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ทุกท่านเคารพนับถือ ตลอดจนบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โปรดดลบันดาลประทานพรอันประเสริฐ ให้พี่น้องชาวนครรังสิต มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัย แคล้วคลาดจากอุบัติภัยอันตรายทั้งปวง ให้ประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ ความเจริญ เป็นพลังสำคัญในการสร้างสรรค์ พัฒนาท้องถิ่นของเรา ให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองตลอดไป สวัสดีปีใหม่ครับ